คุณเคยได้กลิ่นเหม็นเน่าในบ้านตอนกลางคืนไหม กลิ่นที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน และยิ่งพยายามหลีกเลี่ยง มันกลับยิ่งแรงขึ้นทุกครั้งที่คุณหายใจ คืนนี้เจ้าของบ้านคนหนึ่งตัดสินใจทุบผนัง เพื่อหาความจริงที่ซ่อนอยู่ แต่สิ่งที่เขาเห็น ไม่ใช่รอยรั่วไม่ใช่สัตว์ตาย มันคือศพที่ยังไม่ยอมหยุดเคลื่อนไหว และมันกำลังเรียกให้เขาเข้าไปอยู่ด้วย ในกำแพงเดียวกัน กลิ่นเหม็นเน่าปริศนาโชยคลุ้งเข้ามาในบ้านทุกคืน เจ้าของบ้านยืนหน้าซีดสูดอากาศได้เพียงผิวเผิน ความอับชื้นเกาะติดผนังราวกับมีเงาลับซ่อนอยู่ เขากลั้นหายใจ มองซ้ายมองขวา ต้นตอของกลิ่นยิ่งทวีความแรง พื้นกระเบื้องเย็นเฉียบ เสียงหยดน้ำดังติ๋งต่อเนื่อง เหมือนสัญญาณเตือนจากบางสิ่งที่มองไม่เห็น เขาถือค้อนในมือ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในความเงียบ กลัวแต่ต้องรู้ ผนังปูนที่ดูปกติกลับมีรอยเปียกชื้นลึกลับ กลิ่นเน่าเหมือนเนื้อที่กำลังย่อยสลาย ตลับอวนจนแสบจมูก เขายกค้อนขึ้น ทุบลงเต็มแรง เศษปูนกระเด็นปลิว ช่องว่างมืดมิดเผยออกมา ความเย็นจากด้านในพุ่งปะทะใบหน้า หัวใจเขาเกือบหยุดเต้น เขาส่องไฟฉายเข้าไป ภาพตรงหน้าทำให้เขาถอยหลังอย่างรวดเร็ว ลมหายใจติดขัด ซากร่างมนุษย์เน่าเปื่อยแนบอยู่ในผนัง ดวงตาที่กลวงโบเหมือนจ้องมองเขาตรงๆหนอนสีขาวไต่ยั่วเยี้ยไปทั่วใบหน้าเปื้อนเลือดแห้งกรัง มือของศพยื่นออกมาราวกับกำลังจะคว้า เล็บยาวและดำเกรียม ขยับกระตุกเล็กน้อยราวกับยังไม่หมดลมหายใจ เขารู้สึกขาอ่อน เสียงลมหายใจดังครืดคราดจากในผนัง เหมือนใครบางคนกำลังดิ้นรนอยู่อีกด้านหนึ่งของความมืด กลิ่นเหม็นยิ่งแรงจนแทบหมดสติ เขาก้าวถอยหลัง แต่สายตายังจับจ้องที่ร่างนั้น และทันใดนั้นเอง เสียงกระซิบแหบแห้งดังขึ้นจากกำแพงตรงหน้า ว่า ช่วยฉันออกไปที เขาชะงัก เลือดในกายเย็นเฉียบเหมือนถูกแช่แข็ง ค้อนในมือตกลงพื้นด้วยเสียงดังสะท้อน ศพนั้นขยับอีกครั้ง ใกล้ขึ้น แนบชิดกับช่องที่ถูกทุบกว้างกว่าเดิม แสงไฟฉายสั่นไหว เพราะมือที่ถือเริ่มไร้เรี่ยวแรง ร่างของเขาสั่นเทาไม่อาจควบคุม ผิวหนังที่เปื่อยยุ่ยแยกออก เผยให้เห็นกระดูกสีเทาเหลือง หนองไหลเยิ้มลงพื้นเป็นวงกว้าง เสียงหายใจครืดคราดดังขึ้นถี่ กลิ่นสาบติดลมหายใจของเขาทุกครั้งที่สูดเข้า ลิ้นแห้งผากจนพูดไม่ออก เขาถอยจนแผ่นหลังชนกำแพงตรงข้าม มุมห้องมืดทึบเหมือนปิดทางหนี ทุกเงาเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิต แสงไฟฉายสะดุดเข้ากับสิ่งหนึ่ง ลวดเส้นยาวพันข้อเท้าของศพ รั้งมันติดกับคอนกรีตด้านใน ไม่ใช่อุบัติเหตุ ไม่ใช่การฝังอย่างรีบร้อน แต่คือการขัง ใครกันที่ทำสิ่งนี้ไว้ และทำไมต้องซ่อนร่างนี้ไว้หลังผนังบ้าน ความคิดประดังเข้ามาจนแทบแตกสลาย เสียงครางแผ่วๆดังคล้ายเรียกชื่อเขา เหมือนรู้ดีว่าเขาเป็นใคร เหมือนเฝ้ารอเขามานาน ผนังรอบตัวเริ่มส่งเสียงแตกร้าว ฝุ่นปูนร่วงเป็นสาย กลิ่นเน่ากระโจนเข้าจู่โจมประสาทสัมผัสทั้งหมด เขาตั้งสติ พยายามลากตัวเองไปทางประตู แต่ทุกรอยแตกบนกำแพงขยับไล่ตามราวกับมีดวงตาจับจ้อง ปลายเท้าเขาเหยียบโดนอะไรบางอย่าง เย็น นุ่มยวบเหมือนเนื้อคน เขาก้มมอง อีกหนึ่งมือเน่าเปื่อยโผล่จากพื้น นิ้วซีดขาวกำข้อเท้าเขาไว้แน่น เขากรีดร้อง พยายามกระชากขาให้หลุด แต่แรงของมือปริศนามากเกินคาด เสียงเคลื่อนตัวข้างหลังใกล้เข้ามา เหมือนศพในผนังกำลังคืบคลานออกมา ทีละนิ้ว ทีละส่วนของร่างที่ไม่ควรขยับได้อีกแล้ว ความมืดเริ่มกลืนแสงไฟฉาย ห้องทั้งห้องสั่นสะเทือน ทุกอย่างกำลังปิดล้อมเข้าหาเขา เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง แผ่วเบา แต่น่าขนลุกยิ่งกว่าเดิม ว่า อยู่กับฉันตรงนี้ เขาแทบหยุดหายใจ ลมหายใจของใครบางคนข้างหลังไหลรดต้นคอ เย็นเฉียบเหมือนลมหายใจจากหลุมศพ เขาฝืนหันกลับไปช้าๆ เงาร่างดำทะมึนค่อยๆสูงขึ้นจากช่องผนัง หัวเอียงผิดรูป กระดูกคอเด่นชัดใต้หนังที่เน่าเปื่อยหลุดลุ่ย ปากของมันขยับ แยกเป็นรอยยิ้มบิดเบี้ยว ฟันเหลืองดำเรียงรายราวกับใบมีดสนิม เสียงลิ้นเสียดสีฟัน ชื้นแฉะ ใกล้จนเขาได้ยินหยดน้ำลายตกกระทบพื้น มืออีกข้างที่ยื่นมาจากพื้น เล็บแหลมกำแน่นไม่ยอมปล่อย ติ่งเนื้อของเขาถูกขูดจนเลือดซึม เขาสะบัดตัว แต่ขาของเขาหนักราวกับติดโคลน ห้องนี้เหมือนกับคุกที่บีบให้เขาอยู่กับมัน ตาเบิกกว้าง เขาเห็นรอยเล็บยาวลึกบนผนังหลายจุด รอยที่ถูกขีดเขียนด้วยความทรมาน เหมือนมีใครเคยพยายามจะออกไปจากที่นี่ ตัวหนังสือบนกำแพงเขียนด้วยสีคล้ายเลือด ระบุชื่อของเขาชัดเจน พร้อมวันที่ปัจจุบัน เหมือนถูกเตรียมไว้ก่อนเขาจะค้นพบความจริง เขาเริ่มสั่นเทาอย่างไม่อาจควบคุม สมองปะติดปะต่อเรื่องราวอย่างรวดเร็ว ราวกับมีใครจับมือเขาเข้ามาในเกมอันโหดร้ายนี้ ศพในผนังคืบคลานออกมาเกือบครึ่งตัว ซี่โครงโผล่พ้นเนื้อ หนอนหลายตัวไหลตกกระแทกพื้นอย่างน่าขยะแขยง เสียงหัวเราะหึ่ๆดังแผ่ว ลึก ต่ำ จนกระดูกสันหลังเขาชา มือเน่าเปื่อยอีกข้างโผล่ตามจากเพดาน คว้าผมเขาไว้แน่น บังคับให้เขามองตรงไปที่ใบหน้าอัปลักษณ์นั้น กลิ่นเหม็นเน่ายิ่งเข้มข้น แสบจมูกจนดวงตาน้ำตาไหลไม่หยุด เหงื่อเย็นเปียกหลังเสื้อ มันเลื่อนใบหน้าเข้ามาใกล้ขึ้น กระพริบตาที่ไร้ลูกตา ส่งเสียงกระซิบเหมือนความลับที่ไม่ควรมีใครได้ยิน ว่าเขาควรจะเป็นคนต่อไปที่จะอยู่ในผนังนี้ เสียงปูนแตกร้าวดังขึ้นทุกทิศ ช่องผนังเดิมขยายใหญ่ เหมือนเตรียมพื้นที่ว่างให้ใครบางคนเข้าไปแทนที่ มือจากความมืดยื่นออกมาเพิ่มอีกหลายข้าง นิ้วซีดขาวไหวคว้าอากาศ คล้ายเชื้อเชิญ เขามองเห็นบางสิ่งลึกเข้าไปด้านใน หลายร่างอัดแน่นอยู่ในกำแพง ผิวหนังแนบติดคอนกรีต ลมหายใจแผ่วสั้นจากปากที่ถูกเย็บปิดหลวมๆ และทุกใบหน้าหันมาทางเขาพร้อมกัน ส่งเสียงครืดคราด เหมือนกำลังเรียกให้เขาเข้าไปสมทบ เสียงกระซิบดังรอบตัว ซ้อนทับกันหลายเสียง ลึกจนหัวใจเขาบีบรัด ทุกเสียงเอ่ยคำเดียวกัน ชัดเจน ช้า น่าพรั่นพรึง ว่า ถึงตาของเธอแล้ว เขาหอบหายใจ หัวใจเต้นจนเหมือนจะแตกออกจากอก เสียงเลือดสูบฉีดในหูดังคล้ายกลองรัว มือซีดๆที่จับข้อเท้าเขาเริ่มลาก ลากเข้าไปใกล้กำแพงผุพังนั้น เศษปูนเย็นเฉียบเสียดผิวจนถลอกเป็นรอยแดง เขาพยายามยันตัวเองกับพื้น เล็บจิกลงไปบนกระเบื้องจนแตกเป็นเสี้ยว ความหวังเดียวคือประตูที่ไกลเกินเอื้อม ศพที่คืบคลานออกมาเต็มตัว โครงกระดูกบิดงอขยับเข้ามาช้าๆ เสียงกระดูกกลั่นกรอบแกรบเหมือนกิ่งไม้แห้งหัก กลิ่นเน่าแทรกเข้าลำคอ เขาไอจนเจ็บหน้าอก ทุกครั้งที่หายใจคือความทรมาน เงาร่างมืดอีกหลายร่างโผล่ตามออกมา ซุกซ่อนตามรอยแตกของผนัง แต่ละร่างมีท่าทางอิดโรยราวกับเคยมีชีวิตแบบเขา เขาเหลือบเห็นเครื่องหมายประหลาดบนเพดาน สัญลักษณ์กลมที่ถูกขีดด้วยเล็บจนเป็นร่องลึก สีแห้งคล้ำคล้ายเลือดเก่าแก่นานนับปี ราวกับบ้านหลังนี้เคยเป็นสถานที่ประกอบพิธีบางอย่าง พิธีที่ต้องการเครื่องสังเวย และตอนนี้คือรอบของเขา คอของศพในผนังส่งเสียงขยับ ขากรรไกรอ้าออกกว้างตามแรงดึงของกล้ามเนื้อที่ยังหลงเหลือ เสียงกระซิบแหลมบาดแก้วหูพ่นออกมาจากลำคอเน่าเปื่อย ตาของเขาเหลือบไปเห็นรูปถ่ายครอบครัวบนชั้น ภาพลูกเมียยิ้มกว้าง ความกลัวปะปนความคิดสุดท้ายที่ผลักให้เขาต้องสู้ เขาลากมือเอื้อมคว้าค้อนบนพื้น เกือบโดนอีกมือหนึ่งที่ยื่นมาคว้านิ้ว ค้อนกระแทกปลายมือเขาจนชาไปทั้งแขน เสียงครางจากหลายร่างเริ่มโหยหวน ราวกับไม่ต้องการให้เขาหลุดรอด ความมืดพุ่งเข้าปิดทุกแสง แต่เขาฮึดสุดกำลัง เหวี่ยงค้อนใส่มือที่จับข้อเท้า กระดูกนิ้วหักดังกรอบ แรงฉุดอ่อนลงเพียงเสี้ยววินาที เขารีบฉวยจังหวะ ดึงขาออกมา ลุกขึ้นทั้งที่ขาสั่นแทบทรุด แต่ยังไม่ทันก้าวพ้น มืออีกหลายร่างยื่นออกมาไล่ตะครุบ ปลายนิ้วเฉียดผิวเขาหลายครั้งจนขนลุกไปทั้งสันหลัง ผนังสั่นแรงจนพลาสเตอร์หลุดเป็นผง เสียงหัวเราะต่ำลึกดังก้องรอบห้อง เหมือนฝูงสัตว์กระหายเหยื่อ เขาวิ่งไปทางประตูด้วยลมหายใจขาดห้วง ความหวังใกล้แค่เอื้อม มือจับลูกบิดเย็นเฉียบ แต่มันขยับไม่ได้ เหมือนถูกล็อกจากด้านนอก หรือบางทีจากด้านใน เสียงกระซิบดังอยู่หลังเขา ใกล้กว่าเดิม แผ่ว แต่ชัดเจนจนความเย็นแล่นขึ้นสู่ต้นคอ ว่า กลับมาที่ผนัง ที่ของเธออยู่ตรงนั้น รวมกับพวกเราในความมืดที่ไม่สิ้นสุด เขาออกแรงบิดลูกบิดสุดกำลัง กล้ามเนื้อแขนตึงจนปวดแสบ ประตูไม่ยอมขยับแม้แต่น้อย เสียงฝีเท้าเน่าๆลากไปบนพื้นกระเบื้อง ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เหมือนความมืดกำลังตามล่า เขาหันกลับมา แสงสุดท้ายของไฟฉายส่องสะท้อนใบหน้าผุพัง ใบหน้าที่อยู่ห่างเพียงเอื้อมมือ ผิวฉีกขาดเผยเนื้อสีคล้ำ หยดของเหลวข้นไหลจากรูจมูก กลิ่นเน่าตีขึ้นเข้าจมูกอย่างรุนแรง เขาร้องลั่น หวดค้อนฟาดเต็มแรงใส่ขากรรไกร เสียงกระดูกแตกสะท้อนก้อง ร่างนั้นผงะถอย แต่มืออีกหลายคู่ยื่นแผ่จากกำแพง กวาดอากาศราวกับหิวกระหาย เขาพิงประตู หอบจนหน้าเชิด เหงื่อเย็นไหลลงขมับเป็นทางยาว ความจริงเริ่มชัดเจน บ้านหลังนี้ไม่ได้ต้องการให้ใครออกไป มันต้องการให้ทุกคนอยู่ในกำแพง พื้นห้องเริ่มยุบตัว เหมือนอะไรใต้พื้นกำลังดิ้น แผ่นกระเบื้องแตกร้าวเป็นเส้นลึก เสียงร้องโหยหวนจากใต้พื้นดังประสาน เหมือนร่างมากมายถูกฝังทั้งเป็น ร้องเรียกให้ร่วมชะตาเดียวกัน ไฟฉายดับพรึบ ทิ้งเขาในความมืดสนิท เสียงหัวใจเต้นดังแทนแสงสว่าง หลังเขาถูกดึงออกจากประตู แรงฉุดรุนแรงจนส้นเท้าลากไถบนพื้น เล็บมือเขาพยายามข่วนผนังทิ้งรอยเลือด เสียงกระซิบอีกครั้งดังใกล้หู ชัด เย็นยะเยือก น้ำเสียงเหมือนประกาศคำพิพากษา ว่าเขาจะไม่ออกจากที่นี่ ว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของกำแพงนี้แล้ว มือเย็นเฉียบโอบรอบลำตัว กระชากกลับไปทางผนังที่ยังอ้าปากคอยกลืน ช่องว่างมืดลึกเหมือนปากของสัตว์ประหลาด ผิวหลังของเขาชนเข้ากับปูนหยาบ เส้นผมถูกดึงรั้งขึ้น ศีรษะกระแทกแรงจนดาววาบในสายตา ความหนาวเย็นแล่นเข้าสู่กระดูก เหมือนอากาศในผนังดูดทุกความอบอุ่น เสียงหายใจสิ้นหวังลอยปะปนกลิ่นสาบ เขาพยายามตะโกน แต่เสียงของเขาถูกกลืนหาย มีเพียงเสียงครืดคราดตอบกลับในความมืด มือเน่าเปื่อยจับไหล่เขาทั้งสองข้าง ผลักเขาให้ติดเข้ากับช่องว่างในผนัง ผิวหนังเริ่มสัมผัสคอนกรีตเย็นเฉียบจนชา เขาเห็นร่างอื่นๆซุกตัวแน่นในกำแพง ตาเหม่อลอย สีหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดที่ไม่สิ้นสุด และในเงามืดลึกที่สุด มีร่างหนึ่งยังหายใจ ริมฝีปากแห้งแตกขยับอย่างช้าๆ เหมือนกำลังจะบอกอะไรบางอย่างแก่เขา สิ่งที่เขาได้ยิน ไม่ใช่เสียงจากศพ แต่เป็นเสียงของตัวเขาเองที่สั่นพร่า ว่าเขาได้รู้แล้วว่าที่นี่คืออะไร ว่ากำแพงนี้หิวกระหายมานาน และตอนนี้มันได้เหยื่อรายใหม่ ความมืดโอบรัดทุกอย่าง ช่องผนังเริ่มปิดเข้าหา ค่อยๆกลืนร่างของเขาทีละน้อย ความเงียบเข้าครอบงำ แต่เสียงกระซิบยังคงดัง วงเวียน ก้องสะท้อนอยู่ทุกทิศ ว่าเขาจะเป็นคนสุดท้าย หรืออาจไม่ใช่คนสุดท้ายเลยก็ได้ ไฟฉายเปิดขึ้นมาอีกครั้งเพียงชั่ววินาที ลำแสงส่องสะท้อนเศษกระจกแตกบนพื้น ภาพสะท้อนใบหน้าของเขาปรากฏ ซีดขาว ดวงตากลวงเหมือนคนที่ไม่มีลมหายใจ เขาไม่รู้สึกถึงลมหายใจตัวเองอีก ร่างของเขาแนบสนิทกับปูน กลิ่นเน่าไม่ทำให้เขาเวียนหัวอีกต่อไป เพราะตอนนี้มันคือกลิ่นของเขาเอง เสียงหัวเราะค่อยๆแผ่วลง กลืนหายไปในกำแพง พร้อมกับตัวตนของเขาที่ถูกดูดลึกเข้าไป ช้า ลึก นิ่งสนิท ประตูบ้านเปิดออก สายลมพัดเข้ามา ปลายวันกลายเป็นความเงียบสงบ ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีเสียงเคาะ ไม่มีใครรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ เพียงแค่กลิ่นเหม็นเน่าจางๆโชยออกมาจากผนังด้านหนึ่ง ราวกับคำเตือนที่ยังไม่สิ้นสุด และเมื่อเจ้าของบ้านคนใหม่ย้ายเข้ามา ในค่ำคืนหนึ่งที่แสงไฟดับลับตา เสียงกระซิบแผ่วเบาจะดังขึ้นอีกครั้ง จากในผนัง ในที่มืด ที่รอเหยื่อคนต่อไป ว่า ถึงตาของเธอแล้ว